นี่โอ้โหดูน่ากินมาก นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน หลินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานางฟ้านะครับ นี่ พามาดูพามาดู คนเยอะมาก วันนี้สั่งเป็นเส้นเป๊าะลูกชิ้นปลานะครับ ดูดูเส้นเป๊าะ เพิ่งเคยกินนะครับเขาเรียกว่าเส้นเป๊าะดูดู มีอันนี้เป็นน่าจะเป็น เกี๊ยวปลาปะเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลา นี่เดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่ครับได้มาแล้วครับเขาเรียกเส้นเป๊าะดูดู เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อน รสชาติดี ลองชิมเส้นดู เส้นอร่อย นี่อันนี้ลูกชิ้นปลาไม่ใช่เขาเรียกเกี๊ยวปลาปะ